ชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสซึ่งอยู่ในเบธานีได้ล้มป่วย หมู่บ้านที่มารีกับมาธาพี่สาวของนางอยู่ มารีคือหญิงที่รินน้ำมันหอมชโลมพระเยซูและใช้ผมตนเช็ดเท้าท่าน เป็นน้องชายของนางลาซารัสที่ป่วยอยู่ พี่สาวส่งสารถึงพระเยซู พระองค์เพื่อนรักพระองค์กำลังป่วย เมื่อทรงทราบเรื่องจึงตรัสว่าผลของความเจ็บป่วยของลาซารัสจะไม่ใช่ความตายของเขา แต่เกิดขึ้นเพื่อพระเกียรติสิริของพระเจ้า เพื่อให้พระบุตรของพระเจ้าได้รับพระเกียรติสิริโดยการนี้เอง พระเยซูทรงรักมาธากับน้องสาวนางและลาซารัส แต่เมื่อทรงได้ข่าวว่าลาซารัสป่วยก็ยังประทับอยู่ที่เดิมอีกถึงสองวัน จากนั้นพระองค์จึงตรัสกับเหล่าสาวกกลับแคว้นยูเดียกันเถอะ
ท่านอาจารย์ เมื่อไม่นานมานี้พวกยิวจะเอาหินขว้างท่าน ท่านยังจะกลับไปอีกเหรอ
กลางวันมีสิบสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอ ผู้ที่เดินตอนกลางวันจะไม่สะดุด เพราะเห็นความสว่างของโลก แต่เมื่อเดินตอนกลางคืนเขาสะดุด เพราะไม่มีความสว่าง ลาซารัสเพื่อนเราหลับไปแล้ว ข้าจะไปปลุกเขาขึ้นมา
หากเขาหลับไป อาการคงดีขึ้น
พระองค์ทรงหมายถึงลาซารัสตายแล้วแต่สาวกคิดว่าเป็นการนอนธรรมดาพระเยซูจึงทรงบอกตรงๆ
ลาซารัสตายแล้ว แต่เพื่อพวกท่าน ข้าดีใจที่ไม่ได้อยู่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ ไปหาเขากัน
โทมัสหรือดิไดมัสพูดกับเหล่าสาวกคนอื่น
ให้เราไปด้วยกันกับท่านอาจารย์ เพื่อเราจะได้ตายกับท่าน
เมื่อพระเยซูเสด็จถึงก็พบว่าลาซารัสถูกฝังมาแล้วสี่วัน หมู่บ้านเบธานีห่างกรุงเยรูซาเล็มไม่ถึงสามกิโลเมตรชาวยิวหลายคนมาหามาธากับมารีเพื่อปลอบใจที่สูญเสียน้องชาย มาธาได้ยินพระเยซูจะเสด็จมาก็ออกไปต้อนรับ แต่มารียังอยู่ที่บ้าน
หากว่าท่านอยู่ที่นี่ น้องชายของข้าก็คงไม่ตายแต่ข้ารู้แม้เป็นตอนนี้ หากท่านขอสิ่งใดพระเจ้าก็จะประทานให้
น้องชายท่านจะฟื้นขึ้น
ข้ารู้เขาจะฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย
ข้าทำให้คนเป็นขึ้นจากตาย ผู้ที่เชื่อในข้าจะมีชีวิต แม้ว่าเขาตาย และคนเป็นที่เชื่อในข้า จะไม่มีวันตาย ท่านเชื่ออย่างนี้ไหม
ข้าเชื่อ ข้าเชื่อว่าท่านคือพระคริสต์ พระบุตรพระเจ้าผู้เข้ามาในโลก
หลังมาธาพูดเช่นนี้นางกลับไปเรียกมารีน้องสาวเป็นการส่วนตัว
ท่านอาจารย์มาแล้ว และท่านเรียกหาเจ้า
เมื่อมารีได้ยินก็ลุกขึ้นและรีบไปหาพระองค์ พระเยซูยังเสด็จไม่ถึงหมู่บ้านแต่ทรงอยู่ในที่ซึ่งมาธาออกไปพบ ผู้ที่คอยปลอบใจมารีซึ่งอยู่ที่บ้าน ตามนางไปเมื่อเห็นนางรีบลุกออกไป เพราะคิดว่านางจะไปหลุมศพเพื่อร้องไห้ เมื่อมารีมาถึงที่พระเยซูประทับทันทีที่เห็นพระองค์ก็หมอบลงแทบเท้า
ท่าน หากท่านอยู่ที่นี่ น้องชายข้าก็คงไม่ตาย
พระเยซูทรงเห็นนางร้องไห้และพวกยิวที่มากับนางก็ร้องไห้ด้วย พระองค์ทรงเป็นทุกข์ และสะเทือนพระทัยยิ่งนัก
ท่านฝังเขาไว้ที่ไหน
มาดูเถิดท่าน
พระเยซูทรงร้องไห้พระองค์ทรงรักเขามากเหลือเกินบางคนพูด แต่บางคนพูด แต่ว่าพระองค์ผู้ทำให้คนตาบอดเห็นได้ จะทำให้ลาซารัสไม่ตายไม่ได้เหรอ พระองค์ทรงสะเทือนพระทัยอีกครั้งเมื่อไปยังหลุมฝังศพซึ่งเป็นถ้ำที่มีหินก้อนหนึ่งปิดทางเข้า
เอาก้อนหินออกไป
ป่านนี้คงมีกลิ่นเหม็นแล้วนะท่าน เขาถูกฝังมาสี่วันแล้ว
ข้าบอกท่านแล้วท่านจะเห็นพระเกียรติสิริพระเจ้าถ้าหากท่านเชื่อ
พวกเขาจึงเอาหินออก ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้น
ขอบพระคุณพระบิดาที่รับฟังข้า ข้ารู้พระองค์ทรงฟังข้าเสมอ แต่ข้าทูลเพื่อให้ผู้คนที่นี่ เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้ามา
หลังจากตรัสเช่นนี้พระองค์ก็ทรงเรียกด้วยเสียงอันดังว่า
ลาซารัส ออกมาเถิด
ผู้ตายออกมา มือและเท้าของเขามีแถบผ้าลินินพัน และมีผ้าคลุมรอบใบหน้า
เอาผ้าออก และปล่อยเขาไป
ชาวยิวหลายคนที่มาเยี่ยมมารี เห็นสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ ก็เชื่อในพระองค์ แต่พวกเขาบางคนไปพบฟาริสีและเล่าถึงสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ พวกปุโรหิตกับฟาริสีเรียกประชุมสภาและถามเราควรทำเช่นไร
ชายผู้นี้กำลังแสดงปาฏิหาริย์หลายอย่าง ขืนปล่อยให้ทำเช่นนี้ต่อทุกคนจะพากันเชื่อเขา แล้วพวกโรมันก็จะมาเอาทั้งวิหารและชาติของเราไป
หนึ่งในนั้นคือคายาฟาสมหาปุโรหิตในปีนั้นพูดขึ้น
ท่านไม่รู้อะไรเลย ท่านไม่ได้ตระหนักว่ากับการปล่อยให้คนผู้หนึ่งตายเพื่อประชาชนนั้นยังดียิ่งกว่า ให้ทั้งชาติต้องพินาศหรอกเหรอ
ใช่ใช่
อันที่จริงเขาไม่ได้กล่าวตามความคิดตนแต่ในฐานะมหาปุโรหิตปีนั้นเขาพยากรณ์ว่าพระเยซูจะตายเพื่อชนชาวยิว แต่ไม่ใช่แค่นั้น แต่เพื่อรวบรวมพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวที่อยู่กระจัดกระจายกันไป ตั้งแต่วันนั้นมาเจ้าหน้าที่ยิว วางแผนหมายฆ่าพระเยซู พระองค์จึงไม่เสด็จอย่างเปิดเผยอีกต่อไปแต่ว่าทรงปลีกตัวไปอยู่ใกล้ถิ่นกันดารในหมู่บ้านชื่อเอฟราอิม พระองค์ประทับอยู่ที่นั่นกับสาวก เมื่อใกล้ถึงเทศกาลปัสกาของชาวยิว เหล่าผู้คนจากชนบทไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเข้าร่วมพิธีชำระตนตามระเบียบ ก่อนเทศกาลปัสกา พวกเขามองหาพระเยซูขณะอยู่ในวิหารก็ถามกันว่า ท่านคิดอย่างไร พระองค์จะไม่เสด็จมาเทศกาลนี้จริงเหรอ ผู้ปุโรหิตกับฟาริสีสั่งไว้ว่า ถ้าใครรู้พระเยซูอยู่ไหนให้รายงานเขา เขาจะได้ไปจับพระองค์